ตามที่ฝ่ายทหารได้ชี้แจงแล้ว ผมขอเรียนยืนยันว่ามาตรการเหล่านี้ ไม่ใช่ คำสั่งปิดด่านทั้งหมดหรือในทันทีนะครับ แต่เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นขั้นเป็นตอนเหมาะสมตามระดับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ขั้นได้แก่นะครับขั้นที่หนึ่งการจำกัด การผ่านแดนโดยอนุญาตเฉพาะบุคคลที่มีเหตุจำเป็นเช่นการ ค้าขายการขนส่ง แรงงานและงานจำเป็นอื่นๆโดยจำกัดและเพิ่มระดับความเข้มงวด ในการตรวจสอบบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย นะครับ ขั้นที่สอง ปรับลดช่วงเวลาในการเปิดปิดจุดผ่านแดน พร้อมทั้งกำหนดวันเวลาเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ ขั้นที่สามปิดจุดผ่านแดนบางจุดที่เรียกว่า selective closure และขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายคือการปิดจุดผ่านแดนตลอดแนวชายแดน ในกรณีที่เกิดสถานการณ์วิกฤตเพื่อควบคุมสถานการณ์ในระดับสูงสุดครับ สำหรับจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการปรับเวลาปิดเปิดเอกสารที่ต้องใช้ ข้อจำกัดต่างๆในระยะนี้ซึ่งแต่ละจุดจะกำหนดมาตรการแตกต่างกันไปดังนี้นะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาเป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าในจังหวัดสระแก้ว กองทัพภาคที่สองโดยกองกำลังสุรนารีเป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าในจังหวัดอุบลราชธานี บุรีรัมย์ศรีสะเกษและสุรินทร์ กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เป็นผู้กำหนดมาตรการสำหรับจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าในจังหวัดจันทบุรีและตราด ทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา ประกอบด้วยจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้า ที่มีการปรับเปลี่ยนเวลาปิดเปิด และข้อกำหนดต่างๆดังที่แสดงอยู่บนจอนะครับ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือจุดผ่านแดนถาวรอรัญญประเทศและปอยเป็ด จังหวัดสระแก้วที่ยังคงเปิดเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น และห้ามเฉพาะคนไทยที่จะออกไปเที่ยวหรือเล่นการพนัน ส่วนการจำกัดการผ่านของยานพาหนะรถบรรทุกขนาดหกล้อขึ้นไปก็สามารถเข้าออกที่จุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาได้ครับ ขอให้ทุกท่านตรวจสอบข้อมูลของแต่ละจุดผ่านแดนจากหน่วยงานทางการหรือทางเพจของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญได้อีกครั้งเพื่อความสะดวกและความทันต่อเหตุการณ์ของท่านนะครับ ตามที่ผมได้รับการสอบถามเรื่องการดำเนินมาตรการของฝ่ายไทย ว่าเป็นการดำเนินการฝ่ายเดียวหรือ unilateral action นั้น ผมขอย้ำว่ามาตรการเกี่ยวกับจุดผ่านแดนที่ไทยประกาศนั้น มีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองชายแดน และแน่นอนครับเราจำเป็นต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจ การค้าชายแดน ชีวิตความเป็นอยู่ และมนุษยธรรมควบคู่ไปครับ จึงได้พยายามอย่างที่สุดไม่ให้มาตรการเหล่านี้กระทบถึงคนไทยและชาวกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ และขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่านี่ไม่ใช่การปิดจุดผ่านแดนทั้งหมด แต่จะเป็นการพิจารณาจากความจำเป็นต่างๆในพื้นที่ ซึ่งการจำกัดเวลาเปิดปิดเป็นเพื่อเป็นไปเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องได้อย่างเหมาะสม มาตรการต่างๆถูกกำหนดขึ้นตามลักษณะเฉพาะ และการใช้งานของแต่ละจุดผ่านแดน โดยเฉพาะการผ่านแดนที่เกิดขึ้นเป็นประจำและที่จำเป็น เพื่อเหตุผลทางการค้าขาย การศึกษา การเข้ารับบริการทางการแพทย์และอื่นๆ ก็สามารถทำได้ปกติครับ ดังที่ฝ่ายไทยยืนยันมาตลอดนะครับ และยืนยันมาตั้งแต่ต้น และในทุกระดับ เราปฏิบัติตามและพร้อมใช้กลไกทวิภาคี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี นะครับ ที่กำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กำลังจะมาถึง และยังคงปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เป็นเอกสารทางกฎหมาย เป็นกติกาที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันและย่อมย่อมต้องยึดถือนะครับ รัฐบาลไทยขอยืนยันครับ ในความเชื่อมั่นว่าการใช้กลไกที่ไทยและกัมพูชามีอยู่ระหว่างกันเช่น เจ บี ซี ที่จะมาถึงนี้มีประโยชน์อย่างยิ่ง เพื่อลดความตึงเครียดในสภาวะที่เปราะบางเช่นนี้ และเพื่อหาทางออกอย่างสันติ เคารพซึ่งกันและกัน และด้วยความจริงใจต่อกัน เพื่อให้ชายแดนของเรากลับสู่สภาวะปกติ มีความสงบสุขและปลอดภัยครับ ดังนั้นไทยจึงขอเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง ให้ฝ่ายกัมพูชาลดระดับความตึงเครียดตลอดแนวชายแดน หันมาใช้กลไกทวิภาคีให้เป็นประโยชน์สูงสุดเพื่อมิให้สถานการณ์ลุกลามออกไป ขอบคุณครับ And now I will give a summary of what I've just said in English for the media colleagues and those watching on screen online.
Um, updates for today, Sunday, the eighth of June, twenty twenty-five, on the latest development on the Thai-Cambodia border situation. As I informed yesterday, the meeting of the National Security Council authorized the First Army Area, Second Army Area, and Chantaburi and Trat Border Defense Command to issue, to issue orders on measures to control the movement of all checkpoints along the Thai-Cambodian border within their respective areas of responsibility. Yesterday, the consequent orders have been issued to cover all areas along the border. At present, the situation along the border remains calm and orderly. As clarified by the Army, I wish to confirm that these are not immediate closure orders for all border checkpoints. Rather, they are procedures which are gradual and appropriate to the circumstances in specific areas. They can be categorized in four steps as follows. Step one, limit on crossing, except for those with necessity, such as traders, transportation of goods, labor, and other essential work, while stepping up inspection of individuals at risk of being involved in illegal activities. Step two, reduction of time period for crossings, with clearly stated days and hours for entries and exit. Step three, selective closure of certain checkpoints. And finally, step four, should the situation escalate at crisis level, all checkpoints along the border may be closed to allow for highest levels of control. With regards to border checkpoints along the Thai-Cambodia border, I ask the local community in the areas to follow the information closely on opening and closing times, required documents, and any relevant restrictions at the time, at this time, where each checkpoint will have different measures in place. The first Army area by the Burapha Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Sa Kaeo Province. The second Army area by the Suranari Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Ubon Ratchathani, Buriram, Sisaket, and Surin Province.
The Royal Thai Navy by the Chantaburi, Chantaburi and Trat Border Defense Command is responsible for measures applicable to international border checkpoints and checkpoints for border trade in Chantaburi and Trat province. The Royal Thai Embassy in Phnom Penh has compiled the list of border checkpoints of all categories for which opening and closing hours have been adjusted, as well as various conditions and requirements. I would like to point out, as one example, the Aranyaprathet Poipet International Border Checkpoint, Sa Kaeo Province, remains open during zero eight A M to sixteen hundred hours P M at, re- at restriction, and restriction apply only to Thais departing for tourism and gambling purposes. For vehicles, while six-wheel trucks and greater are restricted from passing through, they are still able to use the Thailand-Cambodia Friendship Bridge International Border Cross Checkpoint as normal. Therefore, please check the information relevant to each checkpoint for your convenience. Please check the website of our embassy in Phnom Penh and other official sources for more detailed information. Now, I have received queries on whether this constitutes a unilateral action by Thailand. I would like to stress that the, the measures concerning border checkpoints announced by the Thai authorities are aimed at maintaining peace and order in the area and the safety of people on both sides. At the same time, we are also mindful of economic, border trade, livelihood, and humanitarian factors that are, and we are doing our utmost to ensure that measures do not affect Thais and Cambodians alike. I also want to re- reiterate that this is not the closure of all checkpoints, and we will take into con- account the specific needs of each area. Time limits are in place so that we can provide appropriate security for the people, and each one of these measures are based on the nature of, of use of each checkpoint. Please note also that regular and necessary crossing for trading, education, medical services, et cetera can still occur as usual. As the Thai side has underlined all along and at all levels, the Thai side continues to comply with and is using all existing bilateral mechanisms, especially the meeting of the Thailand-Cambodia Joint Boundary Commission, or the J B C, scheduled for the fourteenth of June twenty twenty-five. The Thai side continues to adhere to the M O U on the survey and demarcation of the land boundary of two thousand Which is a legal document setting out the rules that both parties have already mutually agreed upon and must therefore adhere to. The Royal Thai government reaffirms its confidence in using the bilateral mechanisms that Thailand and Cambodia have in place, such as the upcoming J B C. Mechanisms like this will have an important role to play in reducing tensions in such fragile situation and to find peaceful solutions based on mutual respect and good faith in order to return the Thailand-Cambodia border to normal, peace and safety. To this end, the Thai side once again calls on the Cambodian side to reduce the level of tension along the border and to use bilateral mechanisms to the fullest extent to prevent the situation from escalating any further. I thank you. ขอบคุณครับ จากไหนครับ
จากไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับ
จากไทยรัฐทีวีนะคะขออนุญาตสอบถามขออนุญาตอ้างอิงจากกรณีที่สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เมื่อโพสต์เฟซบุ๊กไปล่าสุดนี่ค่ะพูดถึงเรื่องของผลกระทบหากมีการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะบอกว่า สินค้าที่จะเข้าไปในกัมพูชาของไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่า กัมพูชาจะได้รับผลกระทบอันนี้รัฐบาลได้มีการประเมินเลยไหมคะว่าการเปิดปิดด่านชายแดนเนี่ยค่ะจะส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าด้วยหรือไม่ตามที่ สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ไป ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ หนึ่งนะครับการเปิดปิดด่านไม่ได้มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการค้าเลยนะครับที่ผมพูดไปแล้วการเปิดปิดด่านเป็นเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของคน ผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อการค้าอาจจะมีนะครับซึ่งเราได้คำนึงถึงไว้แล้วถึงได้มอบอำนาจให้แต่ละจุดภายใต้ ทหาร Control Command เนี่ยนะครับ เป็นผู้ดูความเหมาะสมของการเปิดและปิด ผมจึงกลับไปที่ประเด็นเดิมว่าเรายังไม่ได้ปิดด่าน เราปรับเวลาการเปิดปิดด่านและจำกัดการเข้าออกของคนนะครับและไม่ใช่ทุกด่านเปิดปิดเวลาเดียวกันและจำกัดคนประเภทเดียวกันแต่ว่าเราดูตามความเหมาะสม ส่วนเรื่องใครได้ผลกระทบมากน้อยกว่ากันนั้นก็ เราก็ได้คำนึงถึงครับแล้วเราคิดว่าผมขอตอบในส่วนของไทยเท่านั้นนะฮะเราไม่มีปัญหาครับ ครับ
ขออนุญาตครับจากช่องสามนะครับเอ่อท่าทีของสมเด็จฮุนเซนในวันนี้ครับอาจจะมีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะเหมือนเป็นเหมือนกับการเมืองภายในค่อนข้างเยอะครับ ทางการไทยจำเป็นจะต้องเอ่อทำความเข้าใจกับสังคมของเรายังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องชายแดนตอนนี้ครับ
เรา ก็ที่ผมออกมาแถลงข่าวทุกวันเนี่ยนะครับก็ ก็ผมก็พยายาม เชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเข้าใจในจุดยืนของเรา สิ่งที่ผมพยายามพูด ตอนนี้ก็คือ และเมื่อวานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีทาง หน่วยงานทหารมาร่วมแถลงกับเราด้วยและหลังจากนี้ก็จะมี เป็นตามความจำเป็นนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทราบว่า ทั้งรัฐบาลทหารตอนนี้ มีแนวทางเดียวกันนะครับและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนไทยถูกนำมาเป็นตัวตั้งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่สิ่งอื่นนะครับแล้วก็ความอธิปไตยแห่งรัฐก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนอยู่ในอยู่ใน ทิศทางเดียวกันนะฮะอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วก็จะเดินทางเดินหน้าไปพร้อมๆกัน ก็อยากให้พี่น้องชาวไทย สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ ช้า เราทำเรามีการหารือกันทั้งหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานรัฐมีการเดินหน้าทางมาตรการทหารก็จริงแต่ก็มีการเดินหน้าทางมาตรการทางการทูตด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับผมถึงได้ย้ำถึงการยืนยันว่าแม้จะมีการ มีมาตรการเรื่องด่านเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ทิ้งความพยายามที่จะใช้กลไกทวิภาคี เจ บี ซี ที่กำลังจะมาถึง ให้เป็นทางออกอย่างสันติวิธีนะครับ โอเคนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับ
เพิ่มเพิ่มเติมอีกคำถามหนึ่งค่ะ คือสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยพอดูจนถึงวันนี้เนี่ยคนภายนอกอาจจะเหมือนประชาชนสองประเทศเนี่ยอาจจะรับรู้ถึงถึงภาวะความตึงเครียดของสถานการณ์และจะขออนุญาตถามกระทรวงการต่างประเทศนะคะว่าคือประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าใจสถานการณ์ของไทยกัมพูชาตอนนี้แค่ไหน แล้วก็ด้วยด้วย เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ มีการประเมินว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไปให้ให้หลาย ๆ ประเทศได้เข้าใจว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่เป็นเป็นฝ่ายที่จู่โจมหรือว่าลุกรานทางกัมพูชาก่อน อันนี้ขออนุญาตถามว่านานาประเทศในอาเซียนมีความเข้าใจสถานการณ์นี้มากแค่ไหน แล้วก็พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมคะ
ไม่ครับ พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยไหมไม่ครับ เพราะว่า เขาไม่ใช่คนเดียวที่สื่อสารนะครับ เราก็สื่อสารไปสู่ประเทศอาเซียนและมิตรประเทศอื่นๆเรา สื่อสารเพื่อ ทำความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ based on ความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นและสิ่งที่เราสื่อสารก็คือเราจัดการปัญหาเองได้เราจะจัดการปัญหาด้วยกลไกทวิภาคี ถึงจุดนี้เรายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศที่สามนะครับ ประเทศที่สามที่สนใจและอยากรู้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขอซักถามข้อเท็จจริงเพราะเขาก็เป็นมิตรประเทศนะฮะเป็นประเทศในอาเซียนเช่นมาเลเซียเป็นต้นนะครับก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นที่จะอธิบายและแจ้งให้ทราบถึงข้อความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงในชั้นนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ